สูเหย พักก๋านแก๋งข้าวต้มส้มต้มอึ่งไข่กั๋นไว้ก่อนเนาะ หล่นมาเก็บแมงมันแหมเมาะ เดี๋ยวบ่ตันเปิ้น หมายไว้ก็หลายฮูอยู่เด้อสู อาหารภาคเหนือนะคะ อันนี้บ่ใจ้มดเด้อเจ้า อันนี้แม่มันเลยเจ้า ขบแล้วแม่เฮ้ย แสบๆ คันๆ เพราะฉะนั้นทุกคนเกียมใส่เกียกอกหื้อดี เกียมตะกีบตะเกียบไว้ ก็เดี๋ยวถ้าลูกมันออกมา บุนออกมาสะบุนสะบุนหั้นแหละ ถ้ามันออกมาได้ป๊น เฮาก็เอาไม้กีบกีบเอาเลยเน่อเจ้า นี่ป๊นแล้ว อันนี้แม่มันนี่ตั๋วเน็ตตั๋วดีเด้อ เฮาก็กีบใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะทุกคน เอาต๋ำน้ำพริกกะลำเจ้า คั่วกะลำ ส่วนตั๋วแม่แอนแต๊ชอบต๋ำน้ำพริกเน่อ เพราะว่าถ้าเอาคั่วแล้วมันก็สิท่าจะเป๋นกากเนาะ มันก็ติดเหงือกติดเขี้ยวติดกางหั้นนะ วันนี้ออกมาหลายฮูขนาดเลยเจ้า โมงเก่าโมงเดิม โมงบ้านสวนแม่เจนเน่อกู้คน เป๋นว่าอันใบบ่าขามก็จะดีเก็บเน่อ สู แมงมันก็จะดีออก พักก่อนเนาะ พักใบบ่าขามไว้ก่อนเน่อ มาเก็บแมงมันก่อนเจ้า ใผหมายโมงไว้ตังใดพ่องขะใจ๋เน่อสู เดี๋ยวฝนตกลงมาแหมกำมันจะยุบนะ ต๋อนนี้ก่ำลังกืนเน่อเจ้า ภาคตังใดออกพ่อง ฮู้สึกว่าจะมีก้าภาคเหนือเนาะ พื้นตี้ใดออกพ่องรายงานตั๋วด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันจะแตกอยู่จะอี้แบบใก้ๆ สไตล์เลยเน่อสู ฮู้จักว่าสไตล์ก็ไม่ใช่สไตล์นะคะ เป๋นปื้นตี้เปิ้นเทปูนนะสู เออ นั่นน่ะ ประมาณนั้นนะเจ้า ต้องแหน่ดีๆ นะสู ถ้าแหน่บ่ดีนี่บินเน่อเจ้า อันนั้นก็ไปฝังจกเปิ้นเอาลูกในฮูมา แต่ว่าหื้อเปิ้นป๊นมาก่อนบ่ดีก้าหมู่เฮา <laughs> ม่วนเจ้า ม่วน แล้วก็ระวังแม่มันตวยเน่อ
มาค่ะ กี่โมงก็เอา
จะออกดีขนาดเน่อเจ้า วันพูกบ่ต๋ำก็คั่ว บ่คั่วก็ต๋ำเน่อ แมงมัน ปะ
บิน
ว่าแล้วก็จองฮูใผฮูมันเลยเจ้า
บิน
ม่วนม่วนสู ม่วนม่วนคันคัน